สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่าเรื่องผี อี พี ที่สองนะครับ ตามชื่อเรื่องครับผม เรื่องมีอยู่ว่ามีโค้งเส้นหนึ่งในจังหวัดเลย ในอดีตล่ำลือกันว่าเป็นมีอุบัติเหตุเยอะมาก กว่าร้อยกว่าครั้ง แล้วมีผู้เสียชีวิต ร้อยศพ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยสักคน เอาแต่ตายอย่างเดียว ไม่มีบาดเจ็บสักนิด ของปราบเซียนจุดนี้นะครับ อยู่ใน อยู่ในจังหวัดเลยนะ อำเภออะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวผมก็ไปหาข้อมูลเองเนาะ จังหวัดเลย ผมเคยไปจังหวัดเลยนะ แต่ไม่เคยผ่านถนนเส้นนี้ แต่แต่ตอนนี้ถนนเส้นนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิโค้งเส้นนี้ ได้ปรับปรุงแล้วครับผม ไม่ไม่อันตรายอีกแล้ว ก็โชคดีไปครับ แต่เขายังเหลือซากนี้อยู่ครับ ซากถนนเก่าอยู่ โอ้โห มีคน มีคนหนึ่งอ่ะบินโดรนไปครับผม แล้วมีรอยเบรกเพียบเลย แบบเหมือนดิฟอะ เพียบเลยอะครับ แล้วตอนกลางคืนนี่มานะ เรียบร้อย เจอแน่ เรียบร้อยแน่นอนครับ ผมเคยไปจังหวัดเลย แต่ไม่ ครับผม โอเคครับ ผมนึกไม่ออกแล้ว แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย